ก่อนหน้านี้มีไทม์ไลน์ของการเปิดประเทศและหนึ่งในนั้นก็คือการเปิดธุรกิจสถานบันเทิงก่อนหน้านี้ประกาศก็คือหนึ่งมกราคมจะให้สถานบันเทิงเปิดได้แล้วล่าสุดค่ะมีประกาศเลื่อนออกไปอีกครึ่งเดือนทีนี้ผู้บริหารสถานบันเทิงเมืองพัทยาเองเขาออกมาเปิดใจนะคะว่าหลังจากที่มีประกาศเลื่อนเปิดสถานบันเทิงไปเป็นวันที่สิบห้ามกราคมก็ทำให้การบริหารงานพนักงานนั้นมีปัญหาเรียกพนักงานกลับเข้ามาทำงานแต่ว่าถูกเลื่อนซ้ำแล้วซ้ำอีกค่ะ
อืม
นายสุรใจอัตนาถนะคะผู้บริหารดิฟเฟอร์สถานบันเทิงชื่อดังของเมืองพัทยาออกมาระบายถึงความรู้สึกค่ะหลังจากที่รัฐบาลได้มีการประกาศเลื่อนเปิดการให้สถานบันเทิงนั้นเปิดนะคะจากที่จะมีการเปิดในวันที่หนึ่งมกราคมนะคะแต่ว่าเลื่อนออกไปเป็นสิบหกมกราคมก็ทำให้การบริหารงานแล้วก็การเรียกพนักงานกลับมานั้นเกิดปัญหาเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้คือยืนยันแล้วว่าจะมีการเปิดสถานบันเทิงนะคะก็เรียกพนักงานกลับมาสร้างทางความเข้าใจนะคะเรื่องของการตลาดเรื่องของการทำความสะอาดร้านต่างๆแต่ทีนี้นะคะเลื่อนออกไปก็ทำให้การเดินทางต่างๆนะคะแล้วก็มาตรการต่างๆของทางร้านเนี่ยก็ต้องสิ้นสุดลงอย่างเรื่องของค่าใช้จ่ายถ้าเกิดว่ามีการเรียกพนักงานมาแล้วก็ต้องจ่ายเงินเดือนเขานะคะ อยากให้ผู้ใหญ่ของบ้านเมืองนะคะมองเห็นปัญหาของคนทำงานกลางคืนบ้างเพราะว่าทุกที่ปิดกิจการมากว่าหนึ่งปี
อืม
คำสั่งก็เลื่อนออกไปอย่างไม่ชัดเจนก็ขอแค่ขอแค่ความชัดเจนที่เข้ามาไปฟังเสียงผู้บริหารสถานบันเทิงแห่งนี้ค่ะ
ค่ะ
อยากจะวอนนะฮะให้ทางภาครัฐหรือว่าผู้ใหญ่นะฮะทั้งหลายแหล่นะครับที่บริหารประเทศเนี่ย ช่วยกรุณาแบบมองมามองมาทาง คนที่ทำงานกลางคืนบ้างไม่ใช่ว่าจะมีแต่เจ้าของกิจการอย่างเดียวไม่ใช่นะครับเพราะจะมีส่วนประกอบเนี่ยเออพนักงานเสิร์ฟเออแม่ครัวนู่นนี่นั่นทุกคนก็เป็นพนักงานที่ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะครับก็ต้องทำงานเลี้ยงชีพไปวันๆหนึ่งเขาโดนเนี่ยครับโดนปิดมาขนาดนี้แล้วเนี่ยนะฮะ ได้รับความเดือดร้อนมาแบบแสนสาหัสแล้วนะครับพวกเราเนี่ย ไม่เคยเห็นแก่ตัวนะครับไม่เคยเห็นแก่ตัวเลย ถ้าพวกเราเห็นแก่ตัวเนี่ยคงออกมา ประท้วงออกมาทำอะไรให้มันบ้านเมืองวุ่นวายกันไปแล้วนะครับแต่พวกเราก็อยู่นิ่งๆนะครับ แต่กลับมาโดนหาว่าพวกเราเห็นแก่ตัวอีกนะครับก็ยังไงก็อยากจะฝากไปถึงผู้ใหญ่ว่าเออช่วย ช่วยเล็งเห็นความสำคัญของพวกเรานิดนึงนะครับ